สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้าวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณอาคารที่ทำการแห่งใหม่ของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างอาคารตึกสามชั้นนะครับ ทรงรูปแบบน่าจะเป็นตึกที่สวยงามได้ข่าวว่าเขา เอาแบบมาจากทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรีโน่นครับ ก็จะสวยงามขนาดไหนเรามารอดูรอรับชมกันนะครับ ในโอกาสข้างหน้าซึ่งจะเสร็จสิ้นโครงการราวเดือนปี เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหน้าโน่นละครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้กำลังทำโครงหลังคาเหล็กสีฟ้าๆแบบนี้ ส่วนภาพที่กำลังจะเห็นถัดจากนี้ไปก็จะเป็นการทำรั้วนะครับ บริเวณด้านข้างของที่ทำการใหม่แห่งนี้นะครับ ซึ่งใช้งบประมาณสร้างโดยรวมทั้งสิ้น สามสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ที่เห็นเป็นแนวยาวๆนี้ก็คือสระน้ำขนาดใหญ่ที่ได้จากการนำดินจากส่วนนั้นมาถมดินส่วนที่จะสร้างตึกนะครับ สีฟ้าเขียวๆนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็น ที่รองรับแรงงานชาวกัมพูชาที่จะผลักดันส่งไปยังประเทศกัมพูชานะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า ของปีนี้ เพราะว่าสถานที่เดิมเราคับแคบครับผม การเจริญหรือว่าการก่อสร้างจะเดินงานยังไงต่อไปนั้นเรามารอติดตามรับชมกันในคลิปต่อๆไปกันนะครับ ผมจะพยายามเก็บภาพเก่าๆของที่นี่เอาไว้ในรูปแบบของการทำ YouTube แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เราจะรู้ว่าในอดีตเป็นมาอย่างไรกว่ามันจะมาถึงปัจจุบันนี้ผม ร้อยตำรวจตรีบำรุงชัยเจตนารองสารวัตรสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ ถ่ายทำวิดีโอนี้และเป็นผู้รายงานครับผม